สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อ่ามาอยู่กับหกล้อเล็กนะครับ มาอยู่กันในบ่อดินนะครับ เอามาดูความแรงของหกล้อเล็กกันนะครับ มารับชมความแรง ของหกล้อเล็กอ่า เมกานะครับเมกาห้าร้อยนะครับ ได้บ้างพี่
มันไปบ่ได้นี่ครับ
<laughs>
อันไหนครับ
เอาละครับ อ่าจะชมการบืนบ่อกันนะครับ โอ้แรงจัดนะครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดเลยนะครับ แรงไม่มีตกเลยนะครับ อยู่กับหกล้อเล็กโซนบึงกาฬนะครับ สวยๆเลยนะครับ โอ้อะไรมันจะสวยขนาดนี้ครับท่านผู้ชม ไปแล้ว เรามารอชมขาออกกันนะครับ ขาเข้าเนี่ยไม่เล้าใจเท่าไหร่นะครับต้องรอชมขาออกนะครับ อยู่กับรถขุด SANY นะครับ เอส วาย สองหนึ่งห้านะครับน่าจะสองหนึ่งห้านะครับ อ่า เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี สองร้อยนะครับ สองร้อยห้านะครับสองศูนย์ห้า ซี นะครับ Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ นะครับ กับความแรงของ Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มามาชมกันว่าจะไปแบบสบายไหมนะครับ ไปแบบผ่านฉลุยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมสุดหล่อกันนะครับ สุดหล่อตัวแรงเดี๋ยวเราไปขอเขาเข้าไปถ่ายใกล้ๆกันดีกว่านะครับ เอาไปถ่ายใกล้ๆแมคโครเลยนะครับ เอามาชมกันใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่คนขับแมคโครกันนะครับ เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี นะครับสำหรับซานี่นะครับ จะเป็นทีมงานของจ่าโต้งนะครับ พามารับชม ความงามกันนะครับ ความงดงามของเจ้าซานี่นะครับมาแล้วครับอยู่กับหกล้อเล็กนะครับ วันนี้อยู่กับหกล้อเล็กสวยๆนะครับ เอามารับชมกันนะครับ ทางเข้ามาบ่อนี่ก็ลำบากมากเลยนะครับ เข้ามาก็ถ้าฝนตกเนี่ยผมว่าเข้ามาไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรารับชมกันสักสิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ รับชมกันสิบนาที ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะ พามารับชมในบ่อกันแบบนี้ อีกนะครับ ตัวนี้ก็ จะเหมือน SANY อ่า เอส วาย สองหนึ่งห้านะครับ เพียงแต่ จะน้ำหนักเบากว่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับแทบยกล้อเลยนะครับ แรงจัดครับแรงจัด มาได้อีกหนึ่งคันนะครับ หุ่นบางร่างเล็กนะครับสำหรับคันนี้ ส่วนมากจะเป็นเมกานะครับ ที่มาวิ่งกันนะครับ โอ้ นู่นครับช็อตเด็ดที่นู่นครับ เราไปดูช็อตเด็ดกันตรงนู้นดีกว่าครับ น่าจะมันกว่าเยอะครับ ซูมเข้ามาไม่สะใจนะครับ ต้องไปชมกันใกล้ๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันตรงนู้นกันดีกว่านะครับ ตรงที่ทางที่มันลำบากลำบากนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันมุมนี้กันนะครับท่านผู้ชมครับ ไปได้สบายนะครับ โอ้ แทบเอียงกันเลยทีเดียวครับ อ่าตัวนี้จะเป็นล้อใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ โอ้ฟังเสียงเครื่องกันเลยครับท่านผู้ชม เหมือนจะแรงนะครับ นี่นะครับมาแล้วครับ สวยๆเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวขอบคุณที่พี่ หกล้อเล็กกันนะครับ ที่อนุเคราะห์ให้เราเข้ามาถ่ายกันนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ มีแต่คันสวยๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลากันไปด้วย สี่คันสุดท้ายนะครับ รอพี่ๆเขาออกมากันนะครับ รอรับชมพี่ๆเขาออกมาจากบ่อกันนะครับ ว่าจะสุดแค่ไหนนะครับ ก็รับชมกันไกลๆนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นกันหรือเปล่านะครับ สั่งซื้อตัวกันสั่นแล้วนะครับ อาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ สั่งซื้อตัวกันสั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ต้องขออภัยนะครับ ลืมเอาไมโครโฟนมานะครับ พอดีเมื่อเช้ารีบครับ รีบไปหน่อยครับ อยู่กับเจ้าอีซูครับ หัวแตงโมนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ล้อโตนะครับ แรงครับจะบอกให้ครับ แรงจัดนะครับท่านผู้ชม โอ่งใบนี้เขาอนุรักษ์ไว้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าโอ่งใบนี้อนุรักษ์ไว้หรือเปล่า เป็นวัตถุโบราณหรือเปล่าครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับ รอชมความแรงของเมก้าครับ เดี๋ยวเราไปรอรับชมกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต้องถอยใหม่นะครับขึ้นไม่ถูกลายนะครับ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้ มารับชมกันตรงนี้นะครับ ถ้าเหยียบผิดลายเมื่อไหร่ละ สนุกครับ โน มาถูกลายครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวมาชม อีสุเดก้ากันบ้างครับ เดก้าเล็กครับ ว่าจะพาท่านผู้ชมชมสักสิบนาทีนะครับมันจะเพลิดเพลินใจนะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็เที่ยงแล้วนะครับเที่ยงกว่าแล้วนะครับ ก็มาวันไหนที่มาถึงเที่ยงก็ถือโอกาสก่อนจะไปกินข้าวนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เสียงอะไรมาข้างหลังครับ มาแล้วโอ้ ลายไฟกันเลยทีเดียวครับ ก็สวยเลยนะครับท่านผู้ชม ถูกใจ ท่านผู้ชมท่านไหนชอบก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ รับรองว่าเราจะพามา หารับชมกัน แบบนี้นะครับ กับขบวนหกล้อเล็กนะครับ หกล้อเล็กโซนบึงกาฬนะครับ หกล้อเล็กโซนบึงกาฬ มาแล้วครับ บรรทุกมาเต็มที่นะครับ บรรทุกมันก็หกตักนะครับ ก็เกือบจะเจ็ดคิวแปดคิวนะครับ หกตักอุ้มๆหน่อยก็ อัดเต็มๆหน่อยก็เกือบจะแปดคิวนะครับแต่ละคันนะครับ มาแบบนิ่มนวลครับพี่เข้ามาแบบนิ่มนวล โอ้ นิ่มมากเลยครับ เสียงเครื่องแทบไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่ารถผมจะออกไปได้หรือเปล่านะครับทางออกบ่อเนี่ยโอ้ สุดจัดครับ เรียกว่าสุดจัดกันเลยครับ เคซี่บัสไทยแลนด์นะครับ King of Truck นะครับ พามารับชมความสวยความงามของรถหกล้อเล็กนะครับ หกล้อเล็กโซนบึงกาฬนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูจะ FRR ออกมาแล้วนะครับ FRR สองร้อยสิบนะครับ ดูว่าจะเดินถูกลายหรือเปล่านะครับ อืม มาแล้วครับ มาแบบนิ่มนวลครับ อ่าไปได้อย่าง คล่องตัวเลยนะครับ สำหรับ เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ สอง เจ เจ Channel นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามารับชมกันครับ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณทีมงานของจ่าโต้งนะครับ ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ